V-GUST เปิดตัวผักอบกรอบผสมไข่ผำรายแรกของโลก ชวนจีน่า The Face พร้อมสื่อครีเอเตอร์เยี่ยมชมโรงงาน วงการขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพต้องสั่นสะเทือนเมื่อ V-GUST แบรนด์สแน็คสายเฮลตี้น้องใหม่ ภายใต้บริษัทเค-กรีน คอร์ปอเรชั่นจำกัด เปิดตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ผักอบกรอบผสมไข่ผำรายแรกของโลกอย่างเป็นทางการ พร้อมจัดกิจกรรมต้อนรับสื่อมวลชนและครีเอเตอร์ชื่อดัง เยี่ยมชมกระบวนการผลิตที่โรงงานในจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 งานนี้นำโดยทีมผู้บริหารระดับสูงได้แก่ คุณจตุระ พึ่งธรรมสกุล คุณชนานาถ ศุภกรกานนท์ คุณภูวกร ศุภกรกานนท์ ที่ร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมถ่ายทอดวิสัยทัศน์และเบื้องหลังของการพัฒนาสินค้าจากวัตถุดิบไข่ผำซึ่งเป็นพืชน้ำจืดขนาดเล็กที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดเพราะมีโปรตีนสูงมากค่ะ
เดิมทีเนี่ย ปกติเนี่ยเราไปเที่ยวงานไทเทคใช่ไหมคะ แล้วเราก็ที่แรกเลยอ่ะเราซื้อ แบรนด์อื่นมานะคะ แล้วก็มาพัฒนาเป็นแบรนด์ V-GUST ค่ะ เดิมทีอ่ะเราทำเป็นชาเขียวอบกรอบ จากชาเขียวอบกรอบตรงนี้ ทำให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆ จนเราเป็นคนชอบผักอยู่เป็นเดิมพันอยู่แล้ว เราจะมีความคิดที่ว่าหาผักตัวไหนก็ได้ จากผักที่เราทานเนี่ยมาเป็นขนมทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพเผอิญตอนนั้นเนี่ยเทรนมาใหม่ก็คือ ไข่ผำซึ่งมีประโยชน์มาก เราก็เลยมาคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ไข่ผำตัวเนี้ยเป็นของขนมกินเล่นที่เข้าได้ทุกกลุ่มทุกวัย ต่อจากนั้นเองมันเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ไข่ผำเนี่ย ทำให้เป็นขนมที่อร่อยทานแล้วไม่เบื่อและดีต่อสุขภาพ เราก็ได้คิดค้นพัฒนามาเรื่อยๆ จนได้มาเป็นผักอบกรอบผสมไข่ผำซึ่งปัจจุบันนี้ เราทำได้สำเร็จแล้วมี 3 รสชาติ มีรส original แล้วก็รสยำไข่แซ่บรสไมชิลลี่ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยของเราเนี่ยตัวนี้สำเร็จมาประมาณเดือนพฤษภาคม ซึ่งเราได้ไปออกงานที่ไทเฟกซึ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้เราก็ต้องอาศัยพี่ๆสื่อมวลชนที่ สร้างการรับรู้ให้ทั่วไปได้รับรู้ว่าไข่ผำเนี่ยเป็นมากกว่าพืชน้ำซึ่งสามารถทำประโยชน์อีกมากมาย ซึ่ง นอกจากทำเป็นขนมแล้วเนี่ยตัวไข่ผำเนี่ย เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะจะไม่หยุดหย่อนแค่นี้ค่ะเป็นรายแรกของโลกค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยขนมที่ทำออกมาเนี่ยจะผ่านการทอด แต่ของเราเนี่ยไม่ผ่านการทอดเราใช้วิธีกระบวนการอบ กระบวนการอบเนี่ยจะยากมาก คือเราใช้วิธีนี้เพื่อดีต่อสุขภาพ แล้วทานแล้วไม่รู้สึกผิดต่อร่างกายทานได้เรื่อยๆค่ะ
อร่อยจริงค่ะ คือมาถึงแล้วจีน่าขอลองชิมก่อนเลยทุกรสชาติเลยค่ะ แล้วก็ คือปกติกินไข่ผำอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยกินไข่ผำที่ผ่านการอบกรอบ ซึ่งจีน่าเป็นคนติดขนมมากๆ แล้วก็พยายามหาขนมอะไรที่มันแบบว่า เกี่ยวกับสุขภาพด้วย กินแล้วมันไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกผิดต่อพุง ไม่รู้สึกผิดต่อหุ่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพ พอชิมแล้วก็คือชอบมากจีน่าชอบรส original สุด แล้วก็ลองมาเป็นรสยำไก่แซ่บซึ่งแล้วเมื่อกี้จีน่าได้เข้าไปดูในโรงงานมาด้วยค่ะ ก็ได้ เห็นว่ากระบวนการทำความสะอาดของโรงงานเป็นยังไง คือทุกอย่างแบบดีเยี่ยมเลยจีน่าให้ผ่านเลย แล้วก็ได้ลองทำด้วยค่ะ เมื่อกี้ก็แอบเละไปนิดหน่อย <laughs> ต้องขออภัยมาณที่นี้ แอบผิดพลาดไป2ถุงใส่ลมเยอะเกิน ป่องเลยน้องป่อง
ระยะเวลาที่ 5 ปีที่ลงทุนเนี่ยนะฮะ มันก็ลองผิดลองถูกมา ก็หมดไปร่วม 20 กว่าล้าน 27 ล้าน เยอะมาก แต่เราก็ไม่เสียดายนะฮะณมาถึงวันนี้แล้วเราภูมิใจในสิ่งที่เราทำ
ตอนนี้ก็แผนการตลาดเราก็ ส่วนใหญ่เราแล้วก็ตอนนี้คือเราจะเล็งกลุ่มเป้าหมายทั้ง modern trade ก็ดี แล้วก็สื่อออนไลน์ก็ดี ทั้งในแพลตฟอร์มก็ดีครับ คือเราพยายามจะขยายตลาดแล้วด้วยตอนนี้ครับ เพราะว่า ผลของการผลิตเนี่ยเราที่แรกอ่ะการผลิตเราอ่ะมันยังไม่ค่อย success เท่าไหร่ มันเพิ่งมา success ช่วง 2 ปีสุดท้ายนะครับ ที่แบบจะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าว่ากำลังการผลิตเราเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ
ขอฝากผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เพื่อที่ว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมดูว่าไข่ผำเนี่ยมันสามารถให้คุณประโยชน์ได้และพร้อมทั้งความอร่อยดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วเล็กขอฝากทุกช่องทางค่ะ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ค่ะ และสื่อทุกช่องนะคะ ช่วยโปรโมทด้วยค่ะ เพราะว่าเราเป็นน้องใหม่นะคะเพิ่งเติบโต อยากให้ช่วยผลักดันให้แบรนด์V-GUSTเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในประเทศและต่อไปคิดว่าต่างประเทศก็น่าจะรับรู้ในแบรนด์V-GUSTของเราค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามทั้งตัวนี้แล้วก็รสชาติใหม่ๆของเขาไว้ด้วยนะจีน่ารับประกันเลยว่าคนรักสุขภาพหรือว่าคนที่ติดขนมนะ เปลี่ยนมาทานอันนี้แล้วแบบจากที่ใครไม่เคยทานไข่ผำหรือว่าใครที่ไม่ชอบไข่ผำอยากให้ลองจริงๆแล้วจะ love เลยเหมือนจีน่าค่ะ